25 ธันวาคม 2567 ความคืบหน้าเหตุเครื่องบินโดยสารของสายการบินอาเซอร์ไบจาน ประสบเหตุตกในคาซัคสถาน โดยมีผู้โดยสาร 62 ราย และลูกเรือ 5 รายอยู่บนเครื่อง ล่าสุดสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์ได้โพสต์ข้อความลงบน X หรือทวิตเตอร์ระบุว่า เครื่องบินเอ็มบราเออร์ 190 เที่ยวบิน J2-8243 กำลังเดินทางจากกรุงบากูของอาเซอร์ไบจาน ไปยังเมืองกรอสนีของรัสเซีย แต่จำเป็นต้องลงจอดฉุกเฉินในจุดที่อยู่จากเมืองอักเทาของคาซัคสถานประมาณ 3 กิโลเมตร โดยบนเครื่องมีผู้โดยสาร 67 คน เป็นผู้โดยสาร 62 คน และลูกเรือจำนวน 5 คน เป็นพลเมืองอาเซอร์ไบจาน 37 คน รัสเซีย 16 คน คาซัคสถาน 6 คน และชาวคีร์กีซสถานจำนวน 3 คน พร้อมยืนยันว่ามีผู้รอดชีวิตและได้รับการช่วยเหลือ ส่วนข้อมูลคนบาดเจ็บจะแจ้งให้ทราบต่อไป ขณะที่ BBC ไทยมีการรายงานว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขของคาซัคสถาน รายงานเบื้องต้นว่ามีผู้รอดชีวิตจำนวน 25 ราย โดย 22 รายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว รายงานยังระบุอีกว่า เครื่องบินต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางการบิน เนื่องจากต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หมอกลงจัด